ลุงลาฟสวัสดีครับ กลับมาพบกับลุงลาฟอีกครั้งใน Marvel Midnight Suns นะครับ พอดีก่อนหน้านี้ติดปัญหานิดหน่อยก็เลยทำให้ชิงช่วงไป ก็จะพยายามกลับมาต่อให้จบนะครับ ต้องขออภัยคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยจอห์นนี่เบลสได้ทำสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยนะครับ แล้วก็ทำให้ร็อบบี้เรเยสค่อนข้างผิดหวังในตัวเขาพอสมควร วันนี้เราจะมาต่อกันครับ ใน The Abbey นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode ที่แล้ว ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ในห้องโถงครับ โดยพูดถึงความฝันที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นฝันร้ายที่ทุกคนฝันเหมือนกันเลย ซึ่งโอกาสที่ปกติแล้วเนี่ยทุกคนจะฝันเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็ให้ความเห็นไว้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าก็ไม่มีใครบอกไว้นะครับว่ารายละเอียดในความฝันนั้นคืออะไร รู้แต่ว่าเป็นฝันร้ายแล้วก็เกี่ยวข้องกับฮันเตอร์เท่านั้นเอง แต่ปัญหาก็คือ ในขณะที่ทุกคนใน The Abbey เนี่ยฝันเห็นสิ่งเดียวกันหมด ฮันเตอร์กลับไม่ได้ฝันเห็นสิ่งนั้นครับ
Did you have the dream?
What dream?
หลังจากถกปัญหาเรื่องความฝันเสร็จครับ ฮันเตอร์ก็ถูกโทนี่สตาร์คเรียกให้ไปพบใน The Forge พอเข้ามาก็เห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ของโทนี่ครับ เครื่องยิงอนุภาคแกมมาที่เขาใช้เวลาในการศึกษาวิจัยและสร้างมันขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว รูปร่างก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เป็นปืนใหญ่อันใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว นั่นหมายถึงในที่สุดปฏิบัติการของพวกเขาก็เริ่มขึ้นแล้วครับ โดยแผนของโทนี่ก็คือใช้ไอ้เจ้าปืนยิงรังสีแกมมาเนี่ยครับ ยิงเข้าใส่ Parchment of Power หรือว่าหน้าสุดท้ายของคัมภีร์ Darkhold ซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันก็น่าจะทำลายไอ้เจ้า Parchment of Power ได้ แต่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ครับ เพราะว่าไม่เคยมีใครทดลองมาก่อน แต่ว่าโทนี่สตาร์กก็ดูจะมั่นใจในแผนของตัวเองมากเลยทีเดียวครับ โดยสถานที่ที่จะใช้ในปฏิบัติการก็คือ Los Diablos เขตเมืองในรัฐนิวเม็กซิโก ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ของรังสีแกมมาในอดีต พูดง่ายๆก็คือเป็นสถานที่ที่เดอะฮักเกิดขึ้นมานั่นแหละครับ สถานที่นี้ยังคงมีอนุภาคแกมมาอยู่มาก ทำให้เจ้าปืนใหญ่สามารถรวบรวมพลังงานจากรังสีแกมมาภายนอกได้นั่นเอง
Modified energy. If I can channel it through my accelerator cannon, well, that gamma field page of yours.
Will go boom? Big time?
Bingo.
Huge time.
เมื่อวางแผนกันเสร็จก็ถึงเวลาที่จะเริ่มปฏิบัติการครับ เมจิกได้ใช้ความสามารถพิเศษในการเปิดประตูมิติสู่ลิมโบในการช่วยโทนี่ขนย้ายอุปกรณ์มาจาก The Abbey ในขณะที่ไอรอนแมนหรือโทนี่สตาร์กนั่นแหละก็กำลังเริ่มที่จะติดตั้งอุปกรณ์ของเขา โดยมีวูล์ฟเวอรีนและฮันเตอร์คอยเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่รอบๆ แผนการก็ง่ายๆครับ แค่เอาไอ้เจ้าหน้าสุดท้ายของดาร์คโฮลไปแปะไว้ตรงแท่นที่อยู่ตรงกลางที่โทนี่เตรียมไว้ หลังจากนั้นก็ยิงรังสีแกมมาใส่ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยครับ มันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นในทฤษฎีนั่นแหละครับ แต่ว่าอะไรๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าพวกไฮดราเองก็คงจะไม่ปล่อยให้โทนี่สตาร์คทำอะไรตามอำเภอใจได้ง่ายๆอย่างแน่นอน พูดถึงแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาถึงพอดีครับ
The Flamius, what did I just tell you? Stark! Power up that damn ray gun! What?
Stark! Multiple targets closing on your position!
That ain't Robbie.
ศัตรูเนี่ยยกพลมาเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้โทนี่สตาร์คต้องเริ่มเดินแผนที่วางไว้ให้เร็วขึ้นอีกนิดครับ โทนี่เริ่มดำเนินการรวบรวมพลังงานให้กับไอ้เจ้าปืนใหญ่อนุภาคแกมมาทันที ส่วนฮีโร่คนอื่นๆก็มีหน้าที่คอยถ่วงเวลาเหล่าไฮดราเอาไว้จนกว่าปืนใหญ่จะพร้อมทำงานครับ
That page. It's time I return home.
การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด โลแกนเกือบจะเสียท่าให้กับเซเบอร์ทูธแล้ว แต่ว่าเมจิกก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดีครับ
You got that right.
เมจิกแทงดาบเข้าไปในตัวของเซเบอร์ทูธและนั่นทำให้เซเบอร์ทูธสลายหายไปทันทีครับ ในขณะที่การต่อสู้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ร็อบบี้ก็มาถึงสถานที่ที่นัดหมายกันไว้ แต่ว่าเขาก็ถูกทหารของลิลิธขวางเอาไว้ซะก่อน นั่นทำให้ร็อบบี้ไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้ทันเวลา แต่ว่าในขณะที่เขากำลังถูกล้อมอยู่นั้น จอห์นนี่เบลสก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง จอห์นนี่จัดการเหล่าทหารไฮดราที่อยู่รอบๆทั้งหมด แล้วก็เอา Parchment of Power ที่ฝังอยู่ในตัวร็อบบี้กลับคืนไปครับ จอห์นนี่เบลสที่ดูจะไม่ค่อยสนใจอะไรในก่อนหน้านี้ ดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนใจซะแล้วครับ ที่เขาเอา Parchment of Power ออกมา ก็เพื่อที่จะจบเรื่องนี้ด้วยมือของเขาเอง เขาขึ้นมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาแล้วมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบแทนตัวของร็อบบี้เรเยสเอง เบลสทิ้งท้ายเอาไว้ว่า โลกจะต้องการคนอย่างร็อบบี้ แล้วเขาก็ออกไปแบบเท่ๆครับ
Wait!
No!
See you soon, Rox.
เสร็จสิ้นการยิงปืนใหญ่ ฝุ่นตลบอบอวนไปหมด จอห์นนี่เบลสยอมสละชีวิตของตัวเอง เพื่อทำลาย Parchment of Power แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ บรูซแบนเนอร์กระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ในจังหวะนั้นพอดี เขากลายร่างเป็น The Hulk แล้วก็ปกป้องไอ้เจ้า Parchment of Power นั่นไว้ ทีนี้ไม่ใช่แค่ว่าทำลายหน้าหนังสือไม่ได้ แต่กลายเป็นว่ารังสีแกมมาที่ยิงออกมา มันไปช่วยเพิ่มพลังให้ The Hulk เข้าไปอีกครับ สถานการณ์เริ่มแย่ลงเรื่อยๆซะแล้ว The Hulk แข็งแกร่งเกินไปครับ ถึงแม้ว่าทั้ง Hunter ร็อบบี้เรเยส วูล์ฟเวอรีน แล้วก็ไอรอนแมนจะร่วมมือกัน แต่ว่าก็ไม่มีใครทำอะไร The Hulk ได้เลย แต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง พวกเขาสู้ไม่ได้ แต่ว่า The Hulk เองก็ไม่ยอมเผด็จศึก กลับกัน สุดท้ายแล้ว มันกลับปล่อยพวกเขาทั้งหมดไว้ แล้วก็ถอยกลับไปด้วยตัวคนเดียวซะอย่างนั้น นั่นทำให้พวกฮีโร่เองก็แปลกใจว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ครับ
You let us go. Not sure I want to know why.
The Hulk will deliver the page to Lilith, just as it was foretold, just as she planned all along.
การจากไปของ The Hulk ทำให้พวกฮีโร่ต้องมาวางแผนรับมือกันใหม่ ซึ่งพวกเขาตรวจพบเห็นกำลังพลของไฮดราจำนวนมากครับ ไปรวมตัวกันอยู่ที่ภูเขาวันดากอร์ในดินแดนทรานเซียนั่นเอง ซึ่งวันด้าได้บอกกับทุกคนว่าเธอรู้สึกแปลกๆกับสถานที่แห่งนี้มาตั้งนานแล้ว ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่ เหล่าฮีโร่ตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปยังสถานที่ที่เป็นแหล่งกบดานของไฮดราที่นี่ พวกเขาตั้งใจอย่างมาก ที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคราวก่อน โดยคนที่จะออกปฏิบัติภารกิจในคราวนี้ ก็คือฮันเตอร์และพลพรรคเหล่า Midnight Suns นิโก้ เมจิก เบลด แล้วก็ร็อบบี้เรเยสนั่นเองครับ
You're our leader. And we are the Midnight Suns. We're family.
And family's family. So this time,
We got your back.
Then what are we waiting for?
เมื่อพวกเขามาถึงก็พบว่าสถานที่นี้ถูกคุ้มกันอย่างแข็งแกร่งโดยทหารของเหล่าไฮดรา ถ้าใครจำได้นะครับ สถานที่นี้ก็คือสถานที่เดียวกับในตอนแรกที่เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ สถานที่นี้ก็คือสถานที่ที่หลุมศพของลิลิธตั้งอยู่ สถานที่ที่เหล่าไฮดราปลุกลิลิธขึ้นมานั่นเอง และแล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามเข้ามาจากด้านใน ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาต้องรีบบุกเข้าไปซะแล้ว ก็เป็นเวลาที่ Midnight Sun จะต้อง Assemble กันบ้างแล้วล่ะครับ
Yes. Midnight Suns assemble or whatever.
Why not?
นิโก้เมจิกแล้วก็ฮันเตอร์ต่อสู้กับทหารยามของเหล่าไฮดราที่ขวางอยู่ แต่ว่าสู้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที แถมยังมีกำลังเสริมมาอีก นั่นทำให้นิโก้ใช้พลัง Staff of One ของเธอ ชะลอการโจมตีของไฮดราเอาไว้ ส่วนเมจิกก็เปิดประตูมิติให้ร็อบบี้ขับรถพุ่งออกมา แล้วพาฮันเตอร์เข้าไปด้านในได้สำเร็จครับ ด้านในสุด ลิลิธกำลังบริกรรมคาถาของเธออยู่ครับ โดยหนังสือดาร์คโฮก็อยู่ในมือของเดอะฮักนั่นเอง ในขณะนั้นร็อบบี้และเบลดก็เข้ามาถึงพอดี เบลดกระโดดเข้าโจมตีลิลิธแต่ก็ถูกพลังสะท้อนกลับไป ฮันเตอร์ที่ตามเข้ามาพยายามบอกให้แม่ของเธอหยุดได้แล้ว แต่ว่าลิลิธเองก็ดูเหมือนจะไม่ฟังเธอเอาซะเลย ลิลิธบอกว่าทุกอย่างที่ตัวเธอทำก็ทำเพื่อตัวฮันเตอร์เองทั้งนั้น พูดจบ ลิลิธก็เรียกลูกน้องออกมา เพื่อให้ถ่วงเวลาพวกฮันเตอร์เอาไว้ แล้วก็ไม่ให้เข้ามารบกวนพิธีกรรมของตัวเธอกับเดอะฮักนั่นเอง ทหารของลิลิธก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายครับ ปัญหาไม่ใช่ทหารพวกนั้น แต่คือกรอบป้องกันของลิลิธมากกว่า มันยากที่จะทำลายลง โมฮันเตอร์ก็เลยตัดสินใจที่จะพังที่นี่ลงครับ ฮันเตอร์และพวกทำลายเสาที่คอยค้ำยันที่นี่เอาไว้ พวกเขาตั้งใจที่จะฝังร่างของลิลิธและฮักเอาไว้ที่นี่ ใต้กองหินที่ถล่มลงมา และก่อนไปร็อบบี้ก็ใช้พลัง Ghost Rider ของเขาทำลายเกราะป้องกันของลิลิธ หลังจากนั้นพวกฮันเตอร์ก็รีบหนีออกมา
Mother.
Your mother died centuries ago. Now get out of there!
ร่างของลิลิธและฮักถูกฝังไว้ใต้ซากปรักหักพังที่ถล่มลงมาของภูเขา เหล่าฮีโร่ต่างกลับมาที่เดอะแอบบี้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและชื่นมื่น ดูเหมือนว่าทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ เดอะฮักกับลิลิธที่มีพลังมากมายขนาดนั้น จะถูกกองหินถล่มทับตายไปได้ยังไง พวกเขายังมีชีวิตรอดอยู่ปัญหาอีกอย่างก็คือ พิธีกรรมของลิลิธสำเร็จลงแล้ว แต่เหล่าฮีโร่ยังไม่มีใครรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ในที่สุดฮันเตอร์ก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้น ประตูมิติได้เปิดออกมามากมาย สิ่งที่ออกมาจากประตูเหล่านั้น ก็คือปีศาจจำนวนมากนั่นเอง หลังจากเหนื่อยมาทั้งคืน คืนนั้นฮันเตอร์เข้านอนตามปกติ แต่อากาธาก็มาปลุกเธอตอนกลางดึก อากาธามีความรู้สึกไม่ดีหลายๆอย่างอยู่ในใจ เธอรู้สึกว่าในขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้กับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ในร่างวิญญาณของเธอ เธอรู้สึกว่าตัวเธอเองนั้นไร้ค่า ไร้ประโยชน์ หลังจากพูดจาตัดพ้อเสร็จ เธอก็รู้สึกว่าเธอควรจะให้ฮันเตอร์พักผ่อนซะดีกว่า เธอก็เลยหายตัวไป แต่ว่ามีใครบางคนได้ยินคำสนทนาของฮันเตอร์และอากาธา คนคนนั้นก็คือวันด้านั่นเอง วันด้าเดินผ่านหน้าห้องตอนที่ฮันเตอร์กำลังคุยอยู่กับอากาธาพอดี เธอเข้ามาด้วยความสงสัย เพราะในห้องไม่มีใครนอกจากฮันเตอร์ ฮันเตอร์เองก็ไม่ปิดบังอะไร เธอบอกว่าเธอเองกำลังคุยอยู่กับอากาธา ที่เธอไม่ได้บอกกับใครว่าเธอมองเห็นและพูดคุยกับอากาธาในร่างวิญญาณได้ ก็เพราะว่าเธอให้สัญญากับอากาธาไว้นั่นเอง แต่ที่เธอยอมบอกกับวันด้า นั่นก็เพราะว่าวันด้าเป็นศิษย์รักของอากาธา และดูเหมือนว่าทั้งสองคนน่าจะมีเรื่องราวมากมายให้คุยกันนั่นเอง
Then let me talk to her.
<sighs> All right.
ฮันเตอร์สัญญากับวันด้าไว้ว่าเธอจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเธอกับอากาธาให้วันด้าฟัง ดังนั้นฮันเตอร์ก็เลยนัดวันด้ามาที่หลุมศพของอากาธานั่นเอง วันด้าไม่สามารถมองเห็นอากาธาได้ครับ แต่ว่าเธอสามารถได้ยินเสียงของอากาธาได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการดีซะกว่าที่ฮันเตอร์จะให้อากาธาเป็นฝ่ายพูดด้วยตัวของเธอเอง อากาธาพูดคุยกับวันด้าว่าตัวเธอเองไม่ได้ถือโทษโกรธวันด้าแม้แต่น้อยเลย ที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องดับสูญไป เธออยากให้วันด้าเลิกโทษตัวเองสักที นอกเหนือจากนั้น ตอนนี้อากาธายังต้องการความช่วยเหลือของวันด้าและฮันเตอร์ เธอต้องการที่จะให้วันด้าทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ซึ่งนั่นจะทำให้ทุกคนสามารถมองเห็นร่างวิญญาณของตัวเธอเองได้ แต่ว่ามันติดปัญหาอยู่นิดนึง ในการทำพิธีกรรมนั้น อากาธาต้องการให้ฮันเตอร์เข้าไปค้นหาสิ่งของที่ดูเป็นเหมือนของดูต่างหน้าของเธอ ซึ่งคนเก็บไว้ก็คือแคร์เทเกอร์ ถ้าไม่มีของสิ่งนี้ก็ไม่สามารถทำได้ นั่นทำให้ฮันเตอร์และวันด้าต้องวางแผนแอบเข้าไปในห้องของแคร์เทเกอร์เพื่อไปค้นหาและแอบขโมยของสิ่งนั้นออกมานั่นเอง ทั้งคู่ตกลงกัน โดยฮันเตอร์จะเป็นคนแอบเข้าไปในห้องของแคร์เทเกอร์เพื่อค้นหา ส่วนวันด้าจะคอยดูต้นทางอยู่ด้านนอก เพื่อกันไม่ให้แคร์เทเกอร์กลับเข้ามาแล้วรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง ทุกอย่างเป็นไปตามแผน วันด้าสามารถล่อแคร์เทเกอร์ไปอีกทาง ฮันเตอร์ก็แอบออกมาจากห้องได้โดยที่ไม่ถูกจับ หลังจากนั้นทั้งสองก็มาพบกับอากาธาเพื่อบอกว่าสิ่งของที่แคร์เทเกอร์เก็บเอาไว้ นั่นก็คือล็อกเก็ตของอากาธานั่นเอง เมื่อทุกอย่างพร้อม อากาธาก็ปรากฏตัวออกมา เพื่อปรึกษาเรื่องพิธีกรรมที่เธอกำลังจะทำ เธอบอกว่าสิ่งนั้นเรียกว่า Grey Celestial พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมต้องห้าม และเป็นพิธีกรรมที่อันตรายมาก เหตุผลก็เพราะว่าในขณะที่กำลังทำพิธีกรรม มันจะมีชั่วขณะหนึ่งที่จิตวิญญาณของอากาธาจะเปราะบาง ปราศจากการป้องกัน นั่นทำให้ตัวจิตวิญญาณของเธออาจจะเผชิญหน้ากับการถูกสิงสู่ หรือการถูกทำลายได้ แต่ตัวอากาธาเองก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยง เธอไม่อยากมองดูอยู่ข้างหลังอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยๆ เธอก็ขอมีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันมีโอกาสที่วิญญาณของเธอจะถูกทำลายไป แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่เธอจะมองดูพวกพ้องของเธอค่อยๆตายจากไปทีละคนทีละคน โดยที่ตัวเธอเองนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย หลังจากพูดโน้มน้าวจิตใจของฮันเตอร์ได้เสร็จ อากาธาก็บอกทุกคนว่า พิธีกรรมจะเริ่มขึ้นเมื่อพระจันทร์อยู่ในเวลาที่ถูกต้องของตัวมัน แต่ว่าทุกอย่างต้องเก็บเป็นความลับจากซาร่าหรือแคร์เทเกอร์นั่นเอง ไม่งั้นเธอคงจะไม่ยอมให้ทำพิธีกรรมนี้แน่ๆ ส่วนคนที่จะเป็นผู้ทำพิธีกรรมในครั้งนี้ก็คือวันด้านั่นเอง วันด้าไม่มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ แต่อากาธาไม่คิดเช่นนั้น เธอเชื่อใจในตัวลูกศิษย์ของเธอเองมากกว่าใคร อากาธามั่นใจว่าวันด้าจะทำให้พิธีกรรมทั้งหมดผ่านไปอย่างราบรื่น และทุกอย่างจะต้องสำเร็จตามที่เธอตั้งใจไว้อย่างแน่นอน โดยพิธีกรรมจะเริ่มในคืนวันถัดไป หลังจากนัดแนะกันเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ รุ่งเช้า ฮันเตอร์ตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในห้องวางแผนปฏิบัติการรบตามปกติ เมื่อเข้าไปถึงก็ได้พบว่ากัปตัน Marvel สามารถกู้คืนสัญญาณดาวเทียมที่ใช้ในการสอดส่องพื้นที่ในทรานเซียได้สำเร็จ ทำให้ทราบถึงสถานการณ์ในตอนนี้ พวกเขาต้องการที่จะอพยพคนออกมาให้เร็วที่สุด ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น ก็มีสัญญาณแทรกเข้ามาจากครอสโบน ครอสโบนบอกว่าไม่มีใครที่สามารถมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้ และท้าทายกัปตันอเมริกา ว่าถ้าอยากช่วยเหลือคนพวกนี้ ก็ให้มาช่วยด้วยตัวเอง แน่นอน กัปตันอเมริกาไม่ปฏิเสธ
Anytime, Rumlow.
สภาพของเมืองทรานเซียในตอนนี้แทบจะไม่ต่างจากขุมนรก ทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ต่างหวาดกลัวกันสุดขีด พวกเขาต้องดิ้นรนกันอย่างสุดชีวิต เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากเหล่าปีศาจที่อยู่ในเมืองนี้ ปีศาจที่ลิลิธส่งมานั่นเอง ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อพวกเขาพยายามที่จะหาทางข้ามสะพานไปยังอีกฝั่งหนึ่งซึ่งดูปลอดภัยกว่า ก็พบว่าครอสโบนและทหารของไฮดราก็รออยู่ที่นั่นอยู่แล้ว พวกมันไม่ยอมปล่อยให้ใครข้ามฝั่งไปได้ ครอสโบนสั่งให้ทหารของไฮดรายิงใส่เหล่าผู้อพยพที่วิ่งหนีตายกันอย่างสุดชีวิต แต่ไม่ทันไรก็มีคนเข้ามาขัดขวางซะก่อน กัปตันอเมริกานั่นเอง เขารับคำท้าทายของครอสโบนและมาถึงทรานเซียแล้ว
Me. About friggin' time!
กัปตันอเมริกาและพวกสามารถช่วยเหลือประชาชนไว้ได้มากพอสมควร ครอสโบนเห็นพวกกัปตันอเมริกามารู้สึกท่าไม่ดี ก็เลยถอยกลับไปตั้งหลักตรงกลางสะพานซะก่อน กัปตันอเมริกาและพวกเมื่อตามมาถึงก็พบว่าครอสโบนกำลังยืนอยู่กับวัตถุประหลาดบางอย่าง ซึ่งนั้นก็คือระเบิดที่ด็อกเตอร์ฟาสตัสเคยสร้างขึ้นนั่นเอง ทุกคนคิดว่ามันถูกทำลายไปหมดแล้ว แต่ว่าครอสโบนได้เก็บบางส่วนเอาไว้ มันเก็บเอาไว้ใช้ในกรณีแบบนี้นั่นเอง สิ่งที่ครอสโบนต้องการทำก็คือระเบิดสะพานนี้ให้สิ้นซาก เพื่อไม่ให้คนที่อยู่ในเมืองสามารถหลบหนีออกมายังโลกภายนอกได้ ทางเดียวที่กัปตันอเมริกาและพวกจะสามารถหยุดเขาได้ ก็คือต้องจัดการครอสโบนแล้วก็ทำลายไอ้เจ้าระเบิดนี่ซะ พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลา ชนวนระเบิดได้ถูกจุดขึ้นแล้ว กัปตันอเมริกาและพวกมีเวลาไม่มากนัก พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากจัดการครอสโบนที่นี่ แล้วถอดชนวนระเบิดนั้นซะ
I was hoping you'd say that.
ในที่สุด กัปตันอเมริกาและพวกก็สามารถเอาชนะครอสโบนได้ แต่ว่าครอสโบนก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาหยิบปืนขึ้นมา แล้วยิงเข้าใส่ระเบิดเพื่อกระตุ้นการทำงานของมัน กัปตันอเมริการีบวิ่งเข้าไปขัดขวางการระเบิดทันที เขาชกลูกระเบิดลอยออกไปไกล แรงระเบิดทำให้ครอสโบนกระเด็นเกือบตกออกจากสะพาน แต่กัปตันอเมริกาสามารถคว้ามือของเขาเอาไว้ได้ก่อน กัปตันอเมริกาและครอสโบนถึงจะเป็นศัตรูกันมาอย่างยาวนาน แต่สตีฟโรเจอร์เป็นคนที่มีคุณธรรมเหนือใคร แม้จะเป็นศัตรู สตีฟโรเจอร์สก็ไม่ปล่อยให้ครอสโบนตกลงไปตายแบบนี้แน่ แต่กลับเป็นครอสโบนนั่นเอง ที่พยายามปล่อยมือของกัปตันอเมริกา และในที่สุดเขาก็ตกลงไปสู่เบื้องล่าง โดยก่อนที่เขาจะตกลงไป เขาได้เอาอะไรบางอย่างยัดเข้าใส่มือของกัปตันอเมริกา
Not in my lifetime.
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ฮันเตอร์ก็ได้กลับมาที่ The Abbey มันเป็นเวลาเดียวกับที่นัดแนะเอาไว้ เวลาที่จะทำพิธีกรรมของอากาธานั่นเอง แต่ก่อนหน้านั้นวันด้าได้มาแจ้งให้ฮันเตอร์รู้ไว้ก่อน ว่าจะไม่ได้มีแค่พวกเธอสองคนเท่านั้นในการทำพิธีกรรม แต่จะมีคนอื่นร่วมด้วย ตามคำขอของอากาธานั่นเอง เมื่อถึงเวลาทั้งสองคนก็ไปสถานที่ที่นัดแนะกันไว้ คนที่มาเพิ่มขึ้นมีทั้งเมจิก เบลด นิโก้ วูล์ฟเวอรีน ด็อกเตอร์สเตรนจ์ เหล่าคนผู้นี้คือคนที่อากาธาเลือกมานั่นเอง พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนตั้งสมาธิ คนที่เริ่มนำพิธีกรรมก็คือวันด้าแม็กซิมอฟ สกาเลตวิชนั่นเอง
Your possession.
I will.
Spoken, witnessed, and sealed. I can, I will now begin.
Steady, Wanda.
I call upon the Grey Seneschal. Seize the spirit of Agatha Harkness and deliver her into this world.
จุดมุ่งหมายของพิธีกรรมนี้ ก็เพื่อให้ทุกคนสามารถมองเห็นและพูดคุยกับร่างวิญญาณของอากาธาได้นั่นเอง ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ว่าแคร์เทเกอร์ก็เดินเข้ามา เธอหาล็อกเก็ตที่เป็นของดูต่างหน้าอากาธาไม่เจอ ของสิ่งนั้นถูกฮันเตอร์ขโมยมานั่นเอง แคร์เทเกอร์ได้ใช้เวทมนต์บางอย่างกับล็อกเก็ตชิ้นนั้น ทำให้เธอสามารถแกะรอยล็อกเก็ตอันนั้นและตามมาจนถึงสถานที่แห่งนี้ได้ มันก็เหมือนว่าเธอแอบติด จี พี เอส เอาไว้นั่นแหละครับ หลังจากใช้เวลาพูดคุยอยู่พักหนึ่ง แคร์เทเกอร์ก็รู้สึกตัวได้ว่า พิธีกรรมที่กำลังทำอยู่ คือพิธีกรรม Grey Seneschal ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่อันตรายมาก มันอาจทำให้ร่างวิญญาณของอากาธาเสียหายได้ แคร์เทเกอร์เลยเดินเข้าไปเพื่อหยุดยั้งพิธีกรรมทันที แต่ว่าทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด การที่แคร์เทเกอร์เดินเข้าไปขัดขวางพิธีกรรมนั้น ทำให้บางสิ่งเข้ามาสิงอยู่ในร่างวิญญาณของอากาธา เสียงหัวเราะระเบิดออก นั่นไม่ใช่อากาธาอีกต่อไปแล้ว
Hello, sweetling.
Mephisto.
คนที่เข้ามาสิงร่างวิญญาณของอากาธาก็คือเมฟิสโตนั่นเอง สิ่งที่เมฟิสโตต้องการไม่ใช่ร่างวิญญาณของอากาธาหรืออะไรทั้งนั้น สิ่งที่มันต้องการมีเพียงอย่างเดียว ก็คือเมจิกนั่นเอง มันได้ยื่นข้อเสนอให้เหล่าฮีโร่ ถ้าหากว่าเหล่าฮีโร่มอบตัวเมจิกให้กับมัน มันก็จะคืนร่างวิญญาณของอากาธากลับมาให้ แต่ถ้าหากไม่ยอมตอบตกลง มันก็จะทำลายอากาธาซะ แต่ฮันเตอร์ไม่ยอมสูญเสียทั้งอากาธาและเมจิกไปอย่างแน่นอน เธอพูดทวงเวลาเมฟิสโตและขอเวลาพูดคุยกับเมจิกก่อน เมฟิสโตก็ยอมทำตามเงื่อนไขนั้น ฮันเตอร์ได้หันไปปรึกษากับเมจิก ดูเหมือนว่าเมจิกจะมีวิธีที่จะไล่เมฟิสโตออกไปจากร่างวิญญาณของอากาธาได้ แต่ว่าการที่จะทำแบบนั้นได้ เมจิกต้องส่งผ่านพลังของเธอเข้าไปในร่างของใครคนใดคนหนึ่ง ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอากาธา เมื่อเธอส่งผ่านพลังเข้าไปแล้ว เธอก็จะสามารถขับไล่จิตวิญญาณของเมฟิสโตที่อยู่ในร่างของอากาธาออกไปได้ หลังจากนั้น เธอก็จะส่งมันกลับไปลิมโบ แต่ว่าที่เธอยังไม่ทำจนถึงตอนนี้ เพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ร่างของคนที่เป็นสื่อกลางการส่งพลังงาน ได้รับความเจ็บปวดอย่างมหาศาล ซึ่งฮันเตอร์เองก็ยอมที่จะใช้ร่างของตัวเองเป็นสื่อกลาง ถ้าสามารถช่วยเหลืออากาธาได้ละก็ ถึงแม้ว่าจะต้องแลกกับชีวิต ฮันเตอร์ก็ไม่เสียดาย ทั้งคู่ตกลงกันเสร็จเรียบร้อย แล้วฮันเตอร์ก็ส่งสัญญาณให้เมจิกเริ่มลงมือครับ และเมฟิสโตก็ถูกขับไล่ออกจากร่างของอากาธา พิธีกรรมดูเหมือนจะสำเร็จลุล่วง ทุกคนสามารถมองเห็นและพูดคุยกับอากาธา แคร์เทเกอร์ ดูเหมือนจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้จะเป็นในร่างวิญญาณ แต่เธอก็ได้กลับมาพบกับอากาธาอีกครั้ง แล้ว episode นี้ ลุงลาฟก็ขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับ เอาไว้พบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ลุงลาฟทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงลาฟขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
Oh, Sarah, you're hopeless. Not anymore.